สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษวันนี้มี สี่สิบ ประโยคนะครับ พูดได้เรียนง่ายนะครับ ก็เป็นประโยคที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ What he said was right. What he said was right. แปลว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะพูดถูกต้อง อันนี้ไม่ใช่เป็นคำถามนะครับ หัวข้อที่สอง He was right. He was right. ความหมายก็คล้ายๆกัน เขาพูดถูก แต่ลักษณะการพูดไม่เหมือนกัน คือหมายความว่าเราจะพูดแบบไหนก็ได้ทั้งสองแบบนี้นะครับ What he said was right กับ He was right ข้อที่หนึ่งนั้น สิ่งที่เขาพูดเนี่ยถูกต้อง กับข้อที่สองเขาพูดถูก ใช้ได้เหมือนกัน I did nothing wrong. I did nothing wrong. ผมไม่ได้ทำอะไรผิด I did nothing wrong. กับข้อที่สี่นะครับ I didn't do anything. I didn't do anything. ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ในข้อที่สามนั้นชัดเจนนะครับ คือผมไม่ได้ทำผิด บอกตรงๆเลย ส่วนข้อที่สี่นั้น ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ในความหมายก็คือผมไม่ได้ทำผิดเหมือนกันนะครับ I didn't do anything ก็ขึ้นอยู่กับคนพูดแหละครับ I'm afraid of the dark. I'm afraid of the dark. ผมกลัวความมืด อันนี้ก็ชัดๆเลยนะครับ I'm afraid of the dark กับข้อที่หก I have a fear of the dark. I have a fear of the dark. ผมเป็นโรคกลัวความมืด หมายความว่าในหัวข้อที่หกนั้นเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ แต่ในข้อที่ห้า I'm afraid of the dark อาจจะกลัวเหมือนกัน คือกลัวความมืดเหมือนกัน แต่ไม่ถึงกับขั้นเป็นโรค ยังไม่หนักขนาดนั้นนะครับ He looks smart. He looks smart. หรือจะพูดว่า he looks smart ก็ได้ เขาดูฉลาดนะครับ เขาดูฉลาด ส่วนข้อที่แปด He doesn't look stupid. He doesn't look stupid. เขาดูไม่โง่นะ แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเขาฉลาดเหมือนกัน <laughs> He doesn't look stupid. อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของการพูดการใช้คำพูดนะครับ ในข้อที่เจ็ดนั้นก็เป็นการชมแน่ๆแหละครับ ลักษณะคือชื่นชม แต่ในข้อที่แปดเป็นการพูดกระทบกระเทียบเปล่า Is he good? Is he good? Is he good? เขานิสัยดีไหม ถามแบบตรงๆเลยนะครับ แต่เวลาถามอย่าให้ he ได้ยินนะครับ Is he good? ข้อ สิบ How is he? How is he? How is he? เขาเป็นคนยังไง ฟังดูแล้วเหมือนกำลังนินทาเขา แต่จริงๆต้องการรู้ประวัติของเขาแบบผิวเผิน How is he? ลักษณะคล้ายๆกับว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แต่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอกันนะครับ ก็ถามได้ทั้งข้อ เก้า และข้อ สิบ What does he do? What does he do? What does he do? เขาทำหน้าที่อะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ What does he do กับข้อ สิบสอง What is he responsible for? What is he responsible for? เขารับผิดชอบเกี่ยวกับอะไร ในข้อ สิบสอง ฟังดูจะเป็นคำถามที่เป็นทางการขึ้นมาเลย ส่วนหัวข้อ สิบเอ็ด What does he do? อันนี้ก็แบบคำถามธรรมดาธรรมดานะครับ ส่วนข้อ สิบสอง นี่เป็นทางการหน่อย What is he responsible for? He looks formidable. He looks formidable. Formidable ก็คือเกรงขามน่ากลัว เขาดูน่าเกรงขาม ข้อ สิบสี่ นะครับ He looks elegant. He looks elegant. เขาดูสง่า ดูดีมีราศีอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ในหัวข้อ สิบสาม He looks formidable อันนี้จะเป็นลักษณะเกรงขามน่ากลัวมีอิทธิพลมีอำนาจ จะออกไปในแนวประมาณนั้นนะครับ แต่ข้อ สิบสี่ He looks elegant นี่คือดูสง่าดูดูมีราศีประมาณนั้น ข้อ สิบห้า We do our duty. We do our duty. We do our duty แปลว่าเราทำหน้าที่ของเรานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น I ได้ไหม I do my duty นะผมทำหน้าที่ของผม ข้อ สิบหก นะครับ We do our job. We do our job แปลว่าเราทำหน้าที่ของเรา ความหมายเดียวกัน ความหมายเหมือนกัน ถ้าเป็น I ก็ I do my job ผมทำหน้าที่ของผม ก็เป็นการบอกนัยๆนะครับว่าคุณก็ไปทำงานของคุณเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับงานคนอื่นเขา What are you going to do? What are you going to do? แปลว่าคุณจะไปทำอะไร Are บวก going to แปลว่าจะนะครับ ข้อ สิบแปด What are you doing? What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไร คำถามนี้ก็คือ คนที่ถามเนี่ยคือเห็นเหตุการณ์พอดี ว่าเขากำลังทำอะไรสักอย่าง ก็เลยถามให้แน่ชัดออกไปว่า What are you doing? อันนี้เราก็จะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เราก็ตอบแบบง่ายๆเลยว่า I'm working. ฉันกำลังทำงาน <laughs> He asked me to help. He asked me to help. เขาขอให้ผมมาช่วย คือ he เนี่ยขอความช่วยเหลือจากผม He asked me to help กับข้อที่ ยี่สิบ He asked for help. He asked for help. เขาขอความช่วยเหลือ He asked for help. เขาขอความช่วยเหลือ ทั้งประโยคในข้อ สิบเก้า และ ยี่สิบ ก็มีความหมายคล้ายๆกัน คือขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าสังเกตดีๆในข้อ สิบเก้า เนี่ย อาจจะมีเหตุการณ์ว่าคนอื่นมาถามว่า เฮ้ย คุณมาทำอะไรเนี่ย ก็ตอบว่าเขาขอให้ผมมาช่วย <laughs> ยี่สิบเอ็ด I'm happy to help. I'm happy to help. ผมยินดีช่วย ผมยินดี ผมเต็มใจช่วยอะไรทำนองนี้นะครับ ข้อ ยี่สิบสอง I'm willing to help. I'm willing to help. ผมเต็มใจช่วย ประโยคในข้อ ยี่สิบสอง นั้นเราจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ แต่ในความหมายก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ I'm willing to help to help him หรือ to help ใครก็แล้วแต่ เราก็พูดต่อไปได้นะครับ หรือจะพูดว่า you're welcome ง่ายๆ ตามที่เราเคยได้ยิน ต่อมาข้อ ยี่สิบสาม นะครับ He used to help me. He used to help me. สังเกตดู used to แปลว่าเคยนะครับ เขาเคยช่วยผม He used to help me. ข้อ ยี่สิบสี่ He is very nice to me. He is หรือ he's very nice to me. เขาน่ารักกับผมมาก น่ารักในที่นี้คือหมายความว่า ดีกับผมทุกอย่างนะครับ He's very nice to me. คำว่า very nice ไม่จำเป็นต้องใช้กับผู้หญิงนะครับ ใช้กับผู้ชายก็ได้ที่เขานิสัยดีกับเราก็ใช้ได้ทั้งสองประโยคนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า He is my good colleague. He is my good colleague. Colleague นะครับ He is my good colleague แปลว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของผม Colleague ก็คือเพื่อนร่วมงานนะครับ ข้อ ยี่สิบหก They are good co-workers. They are good co-workers แปลว่าพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเหมือนกัน co-worker ก็คือเพื่อนร่วมงานเหมือนกัน คือทำงานในที่เดียวกันในบริษัทเดียวกันประมาณนี้นะครับ แต่ก็ให้ความช่วยเหลือร่วมงานกันดี They are good co-workers นะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด He used to pay for my lunch. He used to pay for my lunch. เขาเคยจ่ายอาหารเที่ยงให้ผม ก็คือเขาเคยเลี้ยงอาหารเที่ยงผมนั่นแหละครับ He used to pay for my lunch. ข้อ ยี่สิบแปด I used to pay him. I used to pay him นะครับ ก็คือผมเคยจ่ายให้เขา ผมก็เคยจ่ายให้เขา หรือจะพูดว่า I used to pay him too. ผมก็เคยจ่ายให้เขาเหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็สังเกตดูจะเป็นคำง่ายๆ ที่เราเอามาสร้างเป็นประโยคแล้วก็ฝึกพูดกัน ข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ She's considerate to her colleague. She's considerate to her colleague. เธอมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานของเธอ Considerate ก็คือมีน้ำใจ ข้อ สามสิบ He takes care of his colleague. He takes care of his colleague. เขาดูแลเพื่อนร่วมงาน คือสนใจเพื่อนดูแลเพื่อนนะครับ He takes takes มี s เพราะว่าเป็น he นะครับ He takes care of his colleague. เราก็จะเห็นศัพท์ที่ความหมายเหมือนกันแต่คนละคำกันนะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด Let me go to work. Let me go to work. ผมขอไปทำงานนะ อันนี้ก็ชัดๆเลยนะครับ Let me ก็คือผมขอตัวหรือให้ผมไปทำงานนะ อะไรประมาณนี้ I have to work ข้อ สามสิบสอง นะครับ I have to work ก็ตรงตัว have to แปลว่าต้องนะครับ ผมต้องทำงาน อาจจะคุยโทรศัพท์อยู่เห็นเจ้านายมาก็เลยพูดตัดบทว่า I have to work ผมต้องไปทำงานแล้วแหละ วงเล็บไม่งั้นเดี๋ยวโดนเจ้านายเล่นแน่ <laughs> I have to work หรือ I have to go to work now <laughs> ข้อ สามสิบสี่ นะครับ Any interesting news? Any interesting news? มีข่าวอะไรน่าสนใจไหมอะไรประมาณนี้นะครับ Any interesting news? อ่า ข้อ สามสิบห้า นะครับ Any good news? Any good news? นะครับ มีข่าวดีอะไรไหม อันนี้ก็เป็นคำถามแบบเจ้าของภาษาเขาก็จะถามแบบนี้นะครับ Any good news? มีข่าวดีอะไรบ้างไหม ประมาณนั้นนะครับ ประโยคในข้อ สามสิบสี่ ก็ใช้ได้นะครับ Any interesting news? คือเจ้าของภาษานี้เขาจะไม่ใช้คำซ้ำๆ ข้อ สามสิบหก นะครับ Good news, salary increase. Good news, salary increase. ข่าวดี การปรับเงินเดือน แหมได้ยินเรื่องเงินเดือนขึ้นหรือปรับเงินเดือนนี่โอ้โห ดีใจนะครับ ข้อ สามสิบเจ็ด The bad news is the low pay raise. The bad news is the low pay raise. ข่าวร้ายก็คือปรับให้น้อย ปรับให้นิดหน่อยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับ The bad news ก็เป็นการทำงานนะครับ มนุษย์เงินเดือนก็อย่างนี้แหละครับ เงินเดือนขึ้นก็ดีใจ แต่ขึ้นน้อยไปหน่อยนี่สิ ไม่ค่อยจะดีใจมากเท่าไหร่ ข้อ สามสิบแปด นะครับ We should work hard. We should work hard. ตรงตัวนะครับ พวกเราควรตั้งใจทำงานก็คือทำงานให้หนักขึ้นนะครับ We should work hard. ข้อ สามสิบเก้า นะครับ We should help company save. We should help company save. เราควรบริษัทควรช่วยบริษัทประหยัดก็คือประหยัดให้กับบริษัทนะครับ We should help company save. Save ก็คือประหยัด ประหยัดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ หรือประหยัดไฟฟ้า ประหยัดน้ำ ประหยัดทุกอย่างที่เราใช้ในบริษัทนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือบริษัทไปในตัว ข้อ สี่สิบ นะครับ Next year we will probably succeed. Next year we will probably succeed. หรือเราจะพูดว่า we will probably probably succeed in next year ก็ได้นะครับ เราคงจะทำได้สำเร็จนะครับ ในปีหน้า ก็คือปีหน้านั่นแหละ เราหวังว่าเราคงจะทำได้สำเร็จนะครับ Next year we will probably succeed. ครับ วันนี้ก็มี สี่สิบ ประโยคนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฝึกพูด ซึ่งเราก็สามารถนำไปดัดแปลงได้สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ